สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ วันนี้สิครับเรามาฟังนะครับ อดีตตำรวจนะครับ ท่านวิรุตนะครับ ได้มีความคิดเห็นในคดีนี้อย่างไร เรามาย้อนฟังกันอีกครั้ง คลิปนี้นะครับ ไม่มีเจตนาที่จะไปหมิ่นประมาทใคร นะครับ เราอยากให้ทุกคนนะครับได้ฟังความกันอีกฝั่งหนึ่งทุกท่านครับ เราสามารถคิดเห็นแย้งได้ครับ แต่เราไม่ก้าวล่วงครับ ไปครับพี่ครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เรามาฟังท่าน วิรุตนะครับ ซึ่งเป็นอดีตตำรวจนะครับ ได้มีความคิดเห็นยังไง
วันนี้จะคุยกันในคดีนี้นะครับกับ อดีตตำรวจนะครับพันตำรวจเอกวิรุตศิริสวัสดิบุตรคุณวิรุตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิรุตฟัง หลักฐานต่างๆ
ครับ
และผลออกมา
อืม
คุณวิรุตดูเหมือนยังสงสัยในบางประเด็น ที่มีคำอธิบายออกมา
อืมใช่ครับ
จริงๆก่อนหน้านี้คุณวิรุตเคยเป็นคนหนึ่งที่ที่ไปเดินบนบนเขานี้ด้วย
อ๋อใช่ครับ
ที่บ้านกกอกหรือขึ้นไปหรือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าศาลบอกว่า
ใช่ครับ
จุดนี้ยังไงเด็กเดินขึ้นไปเองไม่ได้
อืมใช่ครับ
ต้องมีคนพาไปอันนี้เป็นจุดที่เชื่อมเลยว่า
อืมใช่
ลุงพลมีพยานเห็นว่าลุงพลไปเจอน้อง
อืม
และบวกกับเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ความเชื่อของศาล
อืม อืมอืม
ทำให้ลุงพลวันนี้ถูกตัดสิน
อืม
ประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตาย
อืม
คุณวิรุตมองยังไงเรื่องนี้ยังไง
คือความสงสัยนะหลังจากคำพิพากษาเนี่ยความสงสัยก็มีมานานแล้วล่ะ
ครับ อืม
นะเดี๋ยว
มีตลอดเวลา
มีตลอดเวลานะฮะตั้งแต่แจ้งข้อหาอัยการสั่งฟ้องมาคำพิพากษานี่ก็ยังเกิดความสงสัย
ครับ
ความสงสัยไม่ใช่ความสงสัยของของผมคนเดียวส่วนตัวนะเป็นความสงสัยของคนจำนวนมาก
ครับ อ่า
แม้กระทั่งอธิบดีผู้พิพากษาก็สงสัย
ตอนท้าย
ท้ายคำพิพากษาอ่านหนึ่งด้วยใช่ไหม
อ่า
ผู้พิพากษายังสงสัยหัวหน้าศาลยังสงสัยเลย
ก็คือสงสัยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สงสัยนะฮะหลักของความผิดอาญาเนี่ยนะการลงโทษความผิดอาญามันต้องสิ้นสงสัย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
จะลงโทษคนคนหนึ่ง
ถ้าต้องสิ้นสงสัยเลยนะฮะว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดหนึ่งมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง
ครับ
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น
อ่า
แต่นี่มันสงสัยทั้งสอง step เลย
อ่า
ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับแต่สิ่งที่อ่า
เพราะว่าที่บอกว่า น้องเดินขึ้นไปไม่ได้มันเป็นความเชื่อ ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
สามขวบเองนะ
มันก็ความเชื่อมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่เป็นภาวะปกติแล้วก็เกินจินตนาการของคนปกติเวลามนุษย์มันดิ้นรนใช่ไหมฮะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในสภาพใดเดินแบบใดเดินหลายวันเดินใช่ไหมฮะเดินไปร้องไห้ไปดิ้นรนหาชีวิตรอดเห็นก้อนหินใหญ่ก็พยายามจะขึ้นไปเพื่อหาจุดพัก
ครับ อ่า อ่า
มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับ
ย้ำนะฮะ
คุณวิรัตคิดคุณวิรัตคิดว่าเด็กสามขวบเดินขึ้นได้
มันอยู่ในวิสัยผมใช้คำว่าอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้
ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง
ใช่ครับยิ่งถ้าเดินตามพ่อแม่ไปนี่ผมว่าได้เลย
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวจะเท้าความว่าทำไมผมดึงเข้าไปผมเป็นอนุกรรมธิการยุติธรรมนะฮะแล้วก็ไปกันนะฮะสองไปกับคณะเขาก็เดินเข้าไปถึงจุดเลยนะที่พบศพน้องใช้เวลาขึ้นก็ประมาณชั่วโมงมั้งลงสี่สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
นะฮะก็ก็เห็นผมก็บอกว่ามันเดินได้
ขึ้นได้
ขึ้นได้หลายคนก็บอกว่าเดินได้ นะฮะ
ไม่ตรงกับที่ตำรวจ
ไม่ตรงหรอกมันเป็นความเชื่อ
ตั้งสมมติฐาน
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเดินในภาวะปกตินะ
ครับครับ
อยู่ในวิสัยที่เดินได้
อ่า
ไม่ใช่เดินไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับบวกกับมีคนเห็นลุงพลในเวลานั้นอยู่ใกล้กับ ทางขึ้นเขาตรงนั้น ประกอบกันได้ไหมว่าอ่ะ
คนละเรื่อง ใช่ไหม คนละเรื่องกันเลย คืออย่างนี้เราดูจากคือที่ศาลพิพากษาลงโทษไม่ได้ลงโทษเรื่องฆ่าเลยนะ ถูกไหมฮะ
ประมาท
เพราะว่าตั้งข้อหานี่ฆ่า
อ่า
ถ้าพฤติการเป็นไปตามที่กล่าวหาในการแจ้งข้อหาของตำรวจแต่แรกการฟ้องของอัยการ ก็คือว่าลุงพลเนี่ยแบกน้องชมพู่ขึ้นไป
อ่า
อาจจะสลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะแบกขึ้นไปบนภูเขาก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
น้องชมพู่ถูกตบสลบใช่ไหม น้องคงไม่ได้เดินอ่ะ
อ่า
ต้องแบก
ครับ
แบกขึ้นไป การแบกขึ้นไปไม่มีใครเห็นหนึ่งไม่มีใครเห็นก็สอง ดี เอ็น เอ ติดไหม มันควรจะติดไหม
อ่าถ้าคนแบกกัน
ที่บนศพน้องชมพู่อ่ะหนึ่งชั่วโมงเหงื่อไหลใครย้อยอ่ะ
อ่า
ชั่วโมงกว่าๆด้วยผมว่าถ้าแบกอ่ะ
อ่าต้องติดกันอ่ะดี เอ็น เอของลุงพลกับของชมพู่
มันควรจะมีไหม
ก็ควรมีถ้าแบกขึ้นไปจริงๆเดินไปชั่วโมง
เออ ใช่ใช่ เป็นชั่วโมงทั้งติดที่เสื้อผ้าติดที่ร่างกายเนื้อตัวอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ต้องลงโทษข้อหาฆ่า เป็นการฆ่าแบบเล็งเห็นผลก็คือว่าเอาไปปล่อยรู้ว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวน้องต้องตายเพราะว่าใช่ไหมอดอาหารไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
ครับ
แล้วก็ฆ่าโดยไตร่ตรองนะ
คือวางแผนเลย
ก็คิดตั้งแต่ข้างล่างไง
อ่า
ว่าจะเอาไปปล่อยแล้วจะตาย
แต่ตำรวจบอก
แต่ไม่ได้ลงโทษข้อหานี้
ตำรวจบอกเหมือนกับทำร้ายไปเผลอพังเผลอไป
อืม
เราก็เฮ้ยไม่รู้ทำยังไง ก็เลยแบกน้องไปขึ้นบนเขา
อืม อืม
ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
อืม
ตั้งแต่ต้นเพราะว่าอาจจะเป็นลุงกับหลานก็ด้วย
ก็ถือเป็นเจตนาแบบเล็งเห็นผล
แต่ไม่มีมูลจูงใจ ว่าต้องฆาตกรรมทำไม
ก็หาไม่เจอก็ไม่มีไง
อ่าอ๋อแต่เล็งเห็นผล
เมื่อไม่มีแรง เมื่อไม่มีแรงจูงใจมันก็เป็นข้อสงสัยอะ และสงสัยก็ต้องยกโดยหลักการ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยไป
อ่า
ถูกไหมฮะ
ไม่แต่คนจะคิดว่าคุณวิรุณเข้าข้างลุงพลนะเนี่ย
พูดตามจริง
อ่าตามหลัก
เข้าข้างไม่เข้าข้างไม่รู้มันจะเข้าข้างใครก็ไม่รู้ผมพูดตามเหตุตามผล
อ่า แต่คุณวิรุณดูเหตุการณ์แล้วมันมันมีความสงสัยเยอะ
ก็อธิบดีศาลยังสงสัยเลยหัวหน้าศาลก็ยังสงสัยใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะผม
อ่าส่วนพิรุธต่างๆเช่นลุงพลบอกจะไปรับพระตอนกี่โมงแล้วให้การไม่ตรงกันหรือแม้กระทั่ง ไปบอกคนที่เห็นลุงพลไปบอกให้เขาเปลี่ยนเวลานะให้ปากคำใหม่เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาต้องไปเที่ยวแก้ไขให้คนนั้นคนนี้พูด
มันผมว่ามันเป็นความที่อาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรกันถือเป็นสาระอะไรไม่ได้หรอกครับ
เปลี่ยนแปลง เฮ้ย
ก็หาว่าเขาไปขู่บ้างนะฮะอะไรอย่างเงี้ยลุงพลก็บอกก็ไม่ได้ขู่อะไรเพียงแต่ว่าคุณพูดไม่ตรงความจริงก็เลยไปบอกว่าพูดให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ใช่หลักฐานที่จะนำมาสู่การลงโทษ
อ่า คุณอย่าไปบอกว่าเห็นผมตอนน้องหายคุณต้องบอกเห็นผมตอนเจ็ดโมงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
อืม ก็ผมไม่รู้ว่าเรื่องเวลานะผมไม่ได้ติดตามรายละเอียดนี้เอางี้ดีกว่า
ครับ
ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
อ่า
และพิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จ
พิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จ
พิรุธเป็นเพียง น่าสงสัย
แต่คดีที่คุณวิรุธฮะตำรวจเนี่ยระดับผบตร
อืม
คุมเอง
อืม
และใช้เวลานานหลายปีมันน่าจะมีความหนักแน่นนะ
คุมคุมเองนั่นแหละปัญหา
ผบตรคุมเองเนี่ยนะเป็นปัญหา
นั่นเป็นปัญหาเพราะว่าพอคุมเองแล้วเนี่ยตอนแรกไปพูดใช่ไหมฮะ พอทันทีที่พบศพมีการพูดเลยว่า น้องนะฮะมีคนร้ายใจอำมหิตนู่นนี่นะฮะจะต้องจับตัวให้ได้
อืม
อ่าถ้าจับไม่ได้ไม่กลับจำได้ไหม
อ่า ครับ
ทั้งที่ยังไม่ได้มีการ ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพเลย เพื่อให้ทราบเหตุแห่งการตายและพฤติการที่ตาย
อ่า
อันนี้เป็นบทบังคับของกฎหมายนะที่สำคัญมากเลยนะ
คือยังไงฮะ
ก็คือการต้องมีการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพก่อนไม่ใช่ไม่ใช่การชันสูตรพลิกศพนะ
ครับ อ่า
สำนวนชันสูตรพลิกศพ
ไม่แล้วที่บอกว่าเนี่ยเห็นรอยจ้ำรอยแผลที่ที่ตัวน้อง
อันนั้นเป็นการตรวจพิสูจน์ศพ
อ่า
นะแต่ต้องมีสำนวนชันสูตรพลิกศพต้องจะต้องประกอบด้วยพยานแวดล้อมพยานเยอะแยะเลยแล้วไปสรุปว่าเหตุที่ตายตายยังไงเช่นว่าขาดน้ำนะฮะขาดอากาศอะไรกันนี่คือเหตุที่ตาย
อ่า ครับ
แล้วก็เหตุที่ขาดน้ำขาดอากาศเนี่ยมันเกิดจากอะไรใครกระทำอะไรยังไงนี่คือพฤติการที่ตาย
อ่า
ก็บอกมาทีว่า จากสำนวนนะถ้าทำสำนวนก็ต้องบอกว่าน่าเชื่อว่านะฮะนะใครกระทำให้ตาย
เส้นผม
อืม
อันนี้ตำรวจบอกนี่หลักฐานเด็ดเลย
หลักฐานเด็ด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 
เส้นผมถูกหั่น
อืม
บนที่ที่ศพบนเขา
อืมอืมอืม
ลักษณะเหมือนกับที่เจอในรถลุงพล
อืมตกที่เกิดเหตุ
และก็ไปตกอยู่ในรถ
ที่เกิดเหตุเก็บไว้เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะเอาก็คงตอนครั้งแรกอะนะ
อ่า
แต่มาเจอในรถเนี่ยเมื่อไหร่ ผมว่ารู้สึกจะเป็นเกือบปีนะ ไปค้นรถอะ
อ่า ครับแต่รถไม่ค่อยล้างไง
จำได้ไหมฮะ ไม่ไม่ก็เกือบปีนะไม่ใช่ว่าไปค้นในวันแรกๆนะ
อ่า ครับ
นะไปนู่นไปนี่ ชุลมุนวุ่นวายไปเกือบปีอ่ะ
อ่าแล้วถึงไปค้นรถ
ก็ถึงไปค้นรถแล้วประเด็นไฮไลท์ที่สำคัญคือการค้นรถต้องชอบด้วยกฎหมาย การจะไปเก็บพยานหลักฐานอย่างนั้นนะฮะต้องชอบด้วยกฎหมายการเข้าไปค้นรถเขาเนี่ยเขารู้เห็นยินยอมไหมเขามาตรวจสอบควบคุมด้วยไหมดูพยานมา
อ่าถ้าบอกไปเดี๋ยวคุณก็ทำลายหลักฐานสิคุณเอาของออกสิ
เอ้ยไม่ใช่ดิเราก็ทำลายไม่ได้ก็เราก็คุมอยู่นี่ดูอยู่ ก็ไปขัดขวางไม่ได้
คือหมายถึงว่าแจ้งแล้วก็ค้นเลย
ก็แจ้งเขานะแจ้งเขาว่าเราจะนะตรวจค้นรถ
อ่า
นะจะต้องใช้หมายศาลผมก็ไม่แน่ใจว่ารถจอดนอกบ้านหรือในบ้านนะยิ่งถ้าในบ้านยิ่งต้องมีหมายศาลนะ
อ่า
แล้วคนข้างนอกนี่ยิ่งถ้าไปงัดเงินรถเขาก็ผิดนะ
ไม่แต่ในคำพิพากษามีบอกเลยนะว่าผมเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นเลยนะ
มันตรงเอาไอ้ไอ้ซิงโคตอนเนี่ยเราไม่ไม่มีไม่รู้จะไปเถียงเขาอะไรยังไงหรอกนะไอ้เทียบกันเนี่ยแต่ประเด็นนี่ว่าการเก็บเนี่ยมันชอบไหม
อ่า อ่า
ถ้าเก็บไม่ชอบจบ มันต้องจบเลยไม่เอาไปฟังเลย
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราฟังการได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบนี่อันตรายมากนะคุณเสถียร เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งวิทยาศาสตร์ยิ่งอันตรายเลย ถ้ายิ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยการเก็บของคุณต้องชอบเลย เพราะว่าพอมันชอบแล้วเนี่ยถ้ามันใช่มันจบเลยความผิดมันมันยืนยันข้อเท็จจริงความจริงได้
อ่า ซึ่งไอ้ตรงนี้ทางฝ่ายลุงพลก็คงจะหยิบขึ้นมาว่ามันมันไม่เอกฉันท์ตั้งแต่ต้นนะ
มันเออต้องหยิบแน่นอนต้องหยิบแน่นอนหยิบก็ว่าใช่ไหมเปล่าโดยกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้สารที่รับผิดชอบสำนวนก็มีอำนาจเต็ม
ครับ
ถึงใครจะพูดยังไงก็ตามเห็นตรวจสำนวนสิบรอบยี่สิบรอบแต่ก็เป็นดุลพินิจเป็นอำนาจนะตามรัฐธรรมนูญตาม
อ่า
ธรรมนูญศาล
อ่าแต่ซึ่งซึ่งโดยอ่า
ก็เป็นนั้นไม่ได้แต่มันก็แปลกไหมคุณคุณเสถียรเคยเห็นมาขณะที่ดีเขียนไว้ว่า ยังไม่สงยังสิ้นไม่สิ้นสงสัยหัวหน้าศาลก็บอกไม่สิ้นสงสัยเออโดยหลักการก็ต้องยกฟ้อง
เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายจริงๆครับคุณวิรุธจะบอกอะไรกับคนที่กำลังติดตามข่าวลุงพลอยู่ตอนนี้
ต้องมีสติ
อ่า
ตอนนี้มันกลายเป็น อุปทานหมู่ไปแล้ว
นี่ครับที่ครับเป็นสิ่งที่ท่านวิรุธครับได้ออกมา ออกมาวิเคราะห์นะครับ เอฟ ซี ครับก็ ขอบคุณท่านมากๆครับที่ ได้ออกมาวิเคราะห์นี้ให้กับสังคมได้เข้าใจอีกอีกมุมมองหนึ่งนะครับนะสิครับย้ำนะครับว่า <coughs> ย้ำนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีเจตนาที่จะไปล่วงละเมิดก้าวล่วงใครครับนะ สวัสดีครับ